ครับก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกทุกท่าน พบกันอีกคลิปหนึ่ง เราจะมาวิเคราะห์เราจะมาฟันธงเลขสองตัวล่างกันบ้าง เรามาดูว่าวันที่สิบหกสิงหาคมนี้ เลขที่เราฟันธงให้และคำนวณได้ เป็นเลขตัวไหนบ้าง วันที่สิบหกสิงหาคมนะครับ มีปากกาก็จดเอาไว้ดูได้นี่คือเลขที่เราคำนวณจับคู่ให้เสร็จสับเรียบร้อยนั่นเอง เป็นโครงสร้างตัวเลขทั้งหมดนะครับ จดเอาไว้ดูได้ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการคิด มาดูที่ไปที่มาของตัวเลขกัน เพราะเลขกลุ่มนี้เราไม่จำเป็นต้องไปเลือกทั้งหมด เราจะมีวิธีตัดตัวเลขเหลือแค่สามคู่เท่านั้นเอง นี่คือความจริงที่เราสามารถพิสูจน์เองได้เพราะเลขทุกตัวมีที่ไปที่มาแน่นอน เราจะมาดูจุดขยันออกในแต่ละหลักกันว่าคิดกันยังไง เราจะทำตัวอย่างให้ดูสักสองงวดทุกคนก็น่าจะทำได้ สูตรของเราใครบวกเลขเป็นทำได้ทุกคน ไปดูจุดขยันออกหลักสิบก่อน จุดขยันออกหลักสิบจะเป็นหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขหน้ากับหลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง แบบนี้มีแค่สองจุด จุดขยันออกหลักหน่วยจะเป็นเลขหลักแสน จะเป็นเลขหลักหมื่น และหลักร้อยครั้งที่หนึ่งของเลขท้ายนั่นเอง นี่คือจุดขยันออกในแต่ละหลัก ผมจะวงเอาไว้เลยนะครับ ใช้จุดเดียวกันนะครับตำแหน่งนี้ และหลักหน่วยก็ใช้ตำแหน่งนี้ แบบนี้นั่นเอง นี่เราเรียกว่าจุดขยันออกนะครับ วงไปที่หลักสิบครั้งที่หนึ่งหลักร้อยที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง แบบนี้นะครับทีนี้เรามาดูการบวกเลขกัน บวกเลขเป็นทำได้คิดง่ายทำง่ายแปดกับเก้าเอามาตั้งแปดบวกเก้าและจะมีอีกตัวหนึ่งคือเลขสามนั่นเองต้องบวกทุกครั้ง นี่คือหลักสิบแบบนี้ ตัวสีแดงนี้เป็นเลขคงที่นะครับฟังหลักหน่วยเก้า สี่ เก้า เก้าบวกสี่และบวกเก้านั่นเอง เราจะไปฟันธงที่หลักสิบก่อนแปดบวกเก้า สิบเจ็ดบวกเลขคงที่บวกสามได้ยี่สิบก็คือเลขศูนย์นั่นเองไม่มีตัวทด เราก็นำเลขศูนย์มาตั้ง เป็นหนึ่งเป็นสองและเป็นสามนั่นเอง เลขสี่ตัวนี้ ตัวที่สองให้เราตัดออกไป จะเหลือแค่สามตัวเท่านั้นเพราะตำแหน่งที่สองไม่เคยออกนั่นเอง นะครับ ฝั่งหลักหน่วย เก้าบวกสี่ สิบสาม สามบวกเก้า ได้ สิบสอง ก็คือ สอง นั่นเอง สอง เป็น สาม เป็น สี่ เป็น ห้า และเป็น หก จะมีทั้งหมด ห้า ตัว ถ้าจับคู่กันจะเป็น สิบห้า ชุดนั่นเอง แต่ทีนี้เราไม่จำเป็นต้องไปเลือกทั้งหมด เรามีวิธีการตัดตัวเลขในตำแหน่งหลักหน่วย เราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวเท่านั้นมาวางข้างหลังตรงนี้ จุดที่เราจะต้องใช้ในการตัดให้วงไปที่หลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขหน้า หลักร้อยที่สองเลขท้ายนั่นเองเป็นปากกาสีน้ำเงินนะครับ แปด บวก สอง แต่จะมีอีกตัวหนึ่ง คือเลขหนึ่ง นะครับ ในแต่ละหลักจะมีอยู่สามตัวแบบนี้ บวกกัน แปด สอง หนึ่ง ได้ สิบเอ็ด คือ หนึ่ง คู่มิตรของเลขหนึ่งจะเป็นเลขหก หรือให้ทุกคนบวกห้านั่นเอง เรามาเลือกตัวเลขกัน เราดูข้างบนกับข้างล่าง ตัวไหนที่ชนกันหรือว่าซ้ำกันเราเลือกออกมาฟันธงไปที่หลักหน่วยนั่นเอง เอามาวางข้างหลัง แบบนี้ ตัวนี้ไม่ต้องวางนะครับ สามชุด สามคู่ คำนวณจาก หนึ่ง กรกฎาคมออก สิบหก เลขที่ออกคือ สองหก นั่นเอง นะครับ แบบนี้ฟันธงหลักหน่วยถูกต้อง หลักสิบมีเลขหกตัวหนึ่ง ถูกรางวัลได้ นะครับ งวดถัดไปเราจะคำนวณอีกจุดขยันออกที่วงเอาไว้ เอามาตั้ง เก้า ศูนย์ เก้า บวก ศูนย์ และให้บวกเลข สาม ทุกครั้ง ตรงนี้เป็นเลขคงที่นั่นเอง เป็นปากกาสีแดงนะครับ สอง สี่ ศูนย์ สอง บวก สี่ บวก ศูนย์ นั่นเอง เราจะไปบวกที่หลักสิบก่อน บวกกันได้ สิบสอง ก็คือ สอง นั่นเอง เราก็ตั้งเลข สอง สาม สี่ และก็ ห้า นั่นเอง ตัวที่สองเราจะไม่เอา คงจะเข้าใจนะครับ บวกกันได้ หก หก เป็น เจ็ด เป็น แปด เป็น เก้า และเป็น ศูนย์ นั่นเอง เราจะเลือกมาแค่ตัวเดียว เราก็วงไปที่หลักสิบที่หนึ่ง เลขหน้า หลักร้อยที่สอง เลขท้ายนั่นเอง เก้า บวก สาม นะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นเลข แปด นั่นเอง ตัวนี้สำคัญนะครับ เดี๋ยวใคร อยากรู้ที่ไปที่มา เดี๋ยวจะบอกให้ว่าเอามาจากตรงไหนนั่นเอง เก้า สาม สิบสอง สอง บวก แปด ได้ สิบ คือ ศูนย์ คู่มิตรเลข ศูนย์ จะเป็นเลข ห้า หรือให้บวก ห้า แต้ม เราก็มาดูตัวที่ชนกันจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น คือเลขศูนย์นั่นเอง เราก็นำเลขศูนย์ไปวางข้างหลัง แบบนี้ ก็จะได้เลขสามชุดแบบนี้ เพราะตัวนี้เราจะไม่เอา สิบหก กรกฎาคมออกวันที่หนึ่งสิงหาคมออกห้าศูนย์นั่นเอง แบบนี้เราเลือกถูกต้องเลขศูนย์เลขห้าในตำแหน่งหลักสิบ แบบนี้ นะครับ ใครสนใจอยากได้สูตรไปคิดเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อหวยรัฐบาลนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ติดต่อได้สองช่องทางนะครับ เบอร์นี้ ศูนย์ เก้า เก้า หก ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด สอง สอง จะเป็น ไอ ดี ไลน์ ใครที่มี ไลน์ ติดต่อมาทาง ไลน์ ก็ได้ หรือใครอยากจะพูดคุยกันก็โทรมาได้เช่นกัน เบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วย สูตรที่ผมส่งไปให้ จะบอกวิธีคิดทุกจุดทุกตำแหน่ง รวมถึงจุดนี้จุดเดียวจะเพิ่มไปด้วยว่าเอาตรงไหนมาวาง เราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวมาวางหลักหน่วยแบบนี้ สูตรของเราคิดง่ายใครบวกเลขเป็นทำได้ทุกคน เราแค่จำจุดขยันออกแค่นั้นเองว่าใช้จุดไหนในการคิดในการบวกเลขนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามา เรามาดูงวดหน้ากัน เรามาดูว่าวันที่ สิบหก สิงหาคมในแต่ละหลักได้เลขตัวไหนบ้าง สอง บวก แปด และบวกเลขคงที่ก็คือเลข สาม นั่นเอง แบบนี้ แปด หนึ่ง แปด เราก็ตั้ง แปด ตั้ง หนึ่ง และตั้ง แปด หลัก สิบ สอง แปด สาม ได้ สิบสาม คือ สาม นั่นเอง เราก็นำสามมาตั้ง สาม เป็น สี่ เป็น ห้า และเป็น หก ตัวที่สองเราจะไม่เอา แต่ถ้าเกิดออกขึ้นมา ต้องขอโทษขออภัย แต่สูตรนี้ ที่ทำมาทุกงวดตำแหน่งนี้จะไม่เคยออกนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราตัดต้นทุนไปตัวหนึ่งได้ แปด หนึ่ง แปด สิบเจ็ด เจ็ดเป็น แปด เก้า ศูนย์ และก็ หนึ่ง และนี่คือที่ไปที่มาของตัวเลข ที่เราได้จับคู่ฟันธงให้นั่นเอง หลัก สิบ สาม ห้า หก หลักหน่วย เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นั่นเอง เห็นไหมครับ นี่คือที่ไปที่มานั่นเอง แต่ทีนี้หลายๆท่านอาจจะมีทุนทรัพย์น้อยนะครับ เราต้องการแค่สามชุด เราก็ตัดตัวเลขโดยใช้จุดนี้ และจุดนี้นั่นเอง สอง และ ห้า และอีกตัวหนึ่ง สูตรที่ผมส่งไปให้ จะมีบอกว่าเอาตัวไหนมาวางตรงนี้บวกรวมแต้มกันได้เท่าไหร่ คู่มิตรก็คือบวกห้าเข้าไป ข้างบนกับข้างล่างจะมีแค่ตัวเดียวที่ชนกันหรือว่าซ้ำกันนั่นเอง นำมาวางข้างหลังตรงนี้ ถ้าวางตัวนี้ด้วยก็จะดีบางครั้งอาจจะออกมาก็ได้ในงวดนี้ ก็จะเป็นเลขสี่ชุด แต่ความเป็นไปได้ น่าจะสามชุดตัวนี้ นะครับ ใครสนใจนะครับสูตรแนวคิดแบบนี้ ศูนย์ เก้า เก้า หก ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด สอง สอง นะครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ ทักมาหาเราได้หรือจะโทรก็ได้ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านที่ติดต่อเข้ามานะครับ เรามาลุ้นกันนะครับวันที่สอง เอ่อ สิบหก สิงหาคมคืองวดหน้า ชุดไหนจะออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง สูตรการคำนวณก็จะประมาณนี้นะครับ ชอบการคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องเรา ก็ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆมีโชคมีลาภคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองและ สำคัญมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง พบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีครับ